สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SnapTech Review กับพี่ใหญ่กฤษดาเสพมงคลเลิศครับ รายการในตอนนี้จะเป็นตอนของกล้อง Canon PowerShot Zoom เป็นกล้องส่องทางไกลดิจิตอลที่รวมความสามารถของกล้อง Compact แล้วก็กล้องส่องทางไกลไว้อยู่ในตัวเดียวกัน ด้วยทางยาวโฟกัสที่ให้มากถึง แปดร้อยมิลลิเมตร คือปกติถ้าเราบอกว่าจะเอาเลนส์ แปดร้อย มิลเนี่ยจะต้องมีเลนส์กระบอกใหญ่ๆ แต่ว่า PowerShot Zoom เนี่ยกำลังซูมหรือว่าทางยาวโฟกัสสูงสุดของเขาเนี่ยได้ถึง แปดร้อย มิลในขนาดของตัวกล้องแค่นี้เองนะฮะ พร้อมกับความสามารถในการถ่ายภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอ เพราะฉะนั้นใครจะเอาเจ้ากล้องตัวนี้ไปส่องนกไปถ่ายภาพสัตว์ป่าส่องเป้าระยะไกลอย่างการยิงปืนหรือยิงธนู หรือจะเป็นการดูการแสดงนะฮะดูคอนเสิร์ตถ่ายรูปเล่นกีฬาเนี่ยเจ้าตัว PowerShot Zoom ตัวนี้นี่ทำได้สบาย จุดเด่นอย่างหนึ่งของกล้องตัวนี้ก็คือว่าตัวกล้องเขามีขนาดเล็กมากๆนะฮะมีน้ำหนักอยู่แค่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กรัมเท่านั้นเอง พกติดตัวได้แบบไม่เป็นภาระคือลืมเรื่องของการแบกเลนส์ตัวใหญ่ๆ เดินเข้าป่าหรือว่าเดินทางท่องเที่ยวได้เลยนะฮะ รวมถึงว่าเวลาที่เราจะไปดูคอนเสิร์ต ถ้าแบกกล้องตัวใหญ่ๆ เอาเลนส์ tele ตัวใหญ่ๆไปเนี่ย ส่วนใหญ่พวกคอนเสิร์ตหรือการแสดงเขาก็จะไม่ให้เราเอากล้องเข้า แต่ว่าเจ้ากล้องตัวนี้ PowerShot Zoom เนี่ยตัวแค่นี้นะฮะก็ไม่ต้องห่วงครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนสั่งห้ามเอากล้องเข้า การใช้งานของตัวกล้องเนี่ยจะเป็นการถือส่องแบบกล้องส่องทางไกลตาเดียว ก็คือยกส่องขึ้นมาแบบนี้ ซึ่งข้างบนของเขาเนี่ยก็จะมีปุ่มซูมนะฮะ มีปุ่มเมนูแล้วก็ปุ่มเปิดปิดตัวกล้อง ส่วนด้านล่างตรงนี้เนี่ยเขาจะมีปุ่มเป็น photo ก็คือเอาไว้กดถ่ายภาพกับปุ่ม Record นะฮะ แล้วก็มีปรับแก้สายตาได้ด้วย อันนี้เอาไว้เผื่อสำหรับการแก้สายตาสั้นสายตายาว ส่วนช่องมองภาพของเขาเนี่ยมีขนาดค่อนข้างใหญ่เลยฮะ ดูสบายตาความละเอียดของจอข้างในเนี่ยอยู่ที่ สองจุดสามหก ล้านจุด ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะละเอียดครับ แล้วก็ด้านข้างของตัวกล้องเนี่ยจะมีช่องใส่เป็น micro เอส ดี card กับเป็นช่อง ยู เอส บี ซี สำหรับการชาร์จแบตเตอรี่ หรือการโอนถ่ายภาพจากตัวกล้องเข้าไปที่เครื่องคอมพิวเตอร์ อีกความสามารถหนึ่งก็คือกล้องตัวนี้สามารถที่จะโอนถ่ายภาพโดยตรงจากตัวกล้องเข้าไปโทรศัพท์มือถือระบบ Android ได้นะฮะ แค่เสียบสายจากตัวกล้องเป็นสาย ยู เอส บี ซี แล้วก็เอา ยู เอส บี ซี อีกด้านหนึ่งเสียบเข้าไปที่โทรศัพท์มือถือ เราก็ Copy ไฟล์จากตัวกล้องได้แล้ว เผื่อใครไม่อยากจะต่อ Wi-Fi หรือต่อบลูทูธนะฮะ ก็เสียบตรงได้เลย ตัวกล้อง PowerShot Zoom เนี่ยเขาจะมีแบตเตอรี่ built-in นะครับ การชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยจะใช้เป็น ยู เอส บี ซี ชาร์จผ่าน พี ดี นะฮะ ก็คือใช้เป็นระบบ Fast Charge แล้วก็ถ้าชาร์จเต็มเนี่ยเจ้ากล้องตัวนี้สามารถใช้งานได้นานถึง เจ็ดสิบ นาทีครับ สำหรับการใช้งานตัวกล้อง PowerShot Zoom เนี่ยนะฮะเมื่อเทียบกับกล้องส่องทางไกลแบบปกติทั่วๆไปแล้วต้องบอกว่าเจ้า PowerShot Zoom ตัวนี้เนี่ยดีกว่าในหลายๆจุดเลย อย่างแรกก็คือเรื่องของน้ำหนักตัวกล้องตัวนี้เขามีน้ำหนักเบามากๆ เมื่อเทียบกับกล้องส่องทางไกลทั่วไป เพราะฉะนั้นการพกพาเนี่ย PowerShot Zoom พกพาได้สะดวกกว่าจะใส่กระเป๋าหรือว่าจะห้อยคอเดินทั้งวันก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวกล้องตัวนี้เป็นภาระหรือว่ามีความลำบากในการพกเจ้ากล้องตัวนี้ไป อย่างที่สองก็คือกล้องตัวนี้เนี่ยเขามีระบบกันสั่นสี่แกนในตัว ซึ่งทำให้เวลาที่เราส่องนานๆเนี่ยนะครับ ไม่มีอาการปวดหัวหรือปวดตา ซึ่งเมื่อเทียบกับกล้องส่องทางไกลทั่วไปเนี่ยเวลาที่เราส่องนานๆ การสั่นไหวของภาพเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่สบายตาแล้วก็มองนานไม่ได้ แต่เจ้ากล้องตัวนี้กันสั่นช่วยได้เยอะอย่างที่สามนะครับก็คือในเรื่องของการถ่ายภาพนิ่ง และก็การถ่ายวิดีโอ กล้องตัวนี้เวลาที่เราส่องอยู่เนี่ยเราสามารถที่จะถ่ายภาพนิ่ง แล้วก็ถ่ายวิดีโอได้เลย จะไปดูคอนเสิร์ตจะไปดูการแสดง อยากจะกดบันทึกวิดีโอเราก็กด Record วิดีโอได้เลย ไฟล์วิดีโอที่ได้เนี่ยก็จะเป็นไฟล์อยู่ที่ Full High Def สามสิบ เฟรม per sec ส่วนเรื่องของภาพนิ่งเนี่ยกล้องตัวนี้ใช้เซ็นเซอร์ขนาดหนึ่งส่วนสามนิ้ว ความละเอียดของภาพนิ่งที่ได้เนี่ยจะอยู่ที่ สิบสองจุดสี่ ล้าน เป็นสเกล สี่ต่อสาม เราสามารถที่จะถ่ายภาพต่อเนื่องได้ด้วยนะฮะ ตัวกล้องตัวนี้เนี่ยเขาสามารถกดถ่ายภาพต่อเนื่องได้ที่ สิบ ภาพต่อวินาที ซึ่งเท่าที่พี่ใหญ่ลองใช้งานเนี่ยก็เรียกว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานได้สบายๆ แล้วก็เจ้าตัว PowerShot Zoom เนี่ยเขามี auto focus แบบจุดกลางกับแบบติดตามใบหน้านะฮะ ก็คือเขาจะโฟกัสที่ใบหน้า ถ้าเราส่องที่คนตัวกล้องก็จะโฟกัสที่ใบหน้าให้อัตโนมัติ แต่ถ้าเอาไปส่องสัตว์หรือส่องวัตถุอย่างอื่น เราก็ใช้โฟกัสเป็นจุดกลางนะครับ เวลาโฟกัสเนี่ยก็ง่ายมากๆ แค่แตะครึ่งชัตเตอร์ที่ปุ่ม photo หรือว่าปุ่มถ่ายภาพ กล้องก็จะจับโฟกัสให้แล้ว ซึ่งอันนี้เนี่ยง่ายแล้วก็สะดวกกว่าการใช้กล้องส่องทางไกลแบบปกติที่เราจะต้องมานั่งปรับโฟกัสเองด้วยการหมุนปรับระยะนะฮะ เรื่องของกำลังขยายหรือว่าระยะของตัวกล้องกันบ้างนะครับ ตัวกล้องตัวนี้เนี่ยถ้าเราเปิดครั้งแรกเขาจะเป็นทางยาวโฟกัส หนึ่งร้อยมิลลิเมตร แล้วก็ถ้าเรากดปุ่มซูมข้างบนก็จะเป็น สี่ร้อย มิล แล้วก็ แปดร้อย มิล คือเรากดปุ่มซูมเนี่ยวนไปเรื่อยๆ เขาจะเป็น สาม step หนึ่งร้อย สี่ร้อย แล้วก็ แปดร้อย มิล แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าที่ แปดร้อย มิลลิเมตรเนี่ยจะเป็นระบบดิจิตอลซูม ซึ่งคุณภาพของภาพเนี่ยอาจจะลดลงไปนิดหนึ่งครับ เท่าที่ได้ลองใช้งาน Canon PowerShot Zoom เนี่ยนะครับ พี่ใหญ่ชอบเรื่องของความเล็กความคล่องตัวของกล้องตัวนี้มากๆ จะมีเรื่องของปุ่มเนี่ยนะฮะแรกๆที่รู้สึกว่าปุ่มเขาให้มาน้อยไปนิดนึงกดสั่งงานยากอย่างการตั้งเวลาครั้งแรกเนี่ยเปิดกล้องมาแล้วกล้องให้เราตั้งเวลาพยายามกดอยู่ตั้งนานนะเพราะว่ากล้องตัวนี้เนี่ยเขาไม่มีหน้าจอทัชสกรีนไม่มีไดอัลเวลาที่เราจะสั่งงานก็เลยต้องกดปุ่มเนี่ยวนไปเรื่อยๆ ก็มีแอบบ่น Canon ในใจกันอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าพอเอาตัวกล้องตัวนี้มาต่อแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Camera Connect ของ Canon เขาเองเนี่ยเป็นการต่อผ่าน Wi-Fi แล้วก็ Bluetooth นะฮะพอเชื่อมต่อเสร็จปุ๊บเนี่ยตัวแอปพลิเคชันก็ถามเลยว่าจะ sync เวลาจากโทรศัพท์มือถือของเราเข้ามาที่ตัวกล้องไหมกดทีเดียวเขาก็ sync เวลาให้เรียบร้อยแล้วก็ปล่อยให้เราหลงไปตั้งปุ่มอยู่ตั้งนานเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของการที่บอกว่าปุ่มกดน้อยหรือปุ่มกดยากเนี่ยนะฮะ Canon เขาออกแบบไว้แล้วคือให้เราตั้งค่าต่างๆจากตัวแอปพลิเคชันจะสั่งงานอะไรของตัวกล้องเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันแล้วก็กดสั่งงานได้หมดทุกอย่างเลยรวมถึงการตั้งถ่ายภาพนะฮะคือเราสามารถที่จะวางกล้องเอาไว้แล้วก็ สั่งงานผ่านตัวแอปพลิเคชันเป็นรีโมทนะฮะมองภาพจากตัวรีโมทได้ด้วยเวลาที่เราบอกว่าเราอยากจะแบ่งปันให้คนอื่นดูด้วยอย่างเช่นเราส่องภาพอยู่แล้วจะให้คนอื่นดูว่าตอนนี้เราส่องเห็นอะไรอยู่ในกล้องนะฮะเราก็สามารถที่จะเอาตัวกล้องตัวนี้ต่อเข้ากับแอปพลิเคชันแล้วก็เปิดแอปพลิเคชันให้เขาดูได้เลยเวลาที่เราใช้งานจริงๆก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าปุ่มพวกนี้เขามีปัญหาเพราะว่าเราสั่งทุกอย่างจากในแอปพลิเคชันได้นะฮะเรียกว่าพอเราตั้งค่าทุกอย่างเรียบร้อยเนี่ยนะครับเจ้ากล้องตัวนี้เนี่ยยกส่องแล้วก็กดถ่ายได้เลยการถ่ายภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอของเขาเนี่ยจะเป็นระบบ auto นะฮะก็คือเราแค่ยกส่องแล้วก็กดเท่านั้นเองใช้งานง่ายมากๆแต่ในระบบ auto ตรงนี้เรายังสามารถที่จะปรับชดเชยแสงได้เลือกโฟกัสต่อเนื่องได้แล้วก็เลือก Drive Mode ได้ว่าจะเป็นการถ่ายทีละภาพหรือจะเป็นการถ่ายต่อเนื่องโดยรวม Canon PowerShot Zoom ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นกล้องที่พลิกโฉมการใช้งานกล้องส่องทางไกลอยู่เหมือนกันคือจากเดิมที่เอาไว้ส่องดูภาพอย่างเดียวแต่เจ้าตัว PowerShot Zoom ตัวนี้เนี่ยเขาสามารถจะถ่ายภาพนิ่งได้ถ่ายวิดีโอได้แถมมีระบบ auto focus เราไม่ต้องนั่งหมุนปรับโฟกัสเองตัวกล้องมีขนาดเล็กน้ำหนักเบามีกันสั่นในตัวมองได้สบายตาโดยที่ไม่ปวดหัวจะเอาไปส่องสัตว์จะเอาไปดูนกจะเอาไปถ่ายภาพถ่ายวิดีโอไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือว่าดูเป้าระยะไกลดูการแสดงนะฮะดูคอนเสิร์ตหรือว่าดูลูกแสดงบนเวทีเนี่ยเจ้าตัว Canon PowerShot Zoom ตัวนี้เนี่ยตัวเดียวอยู่จริงๆขอบคุณสำหรับการรับชมรายการในตอนนี้ครับอย่าลืมกด subscribe YouTube Channel SnapTech Zone แล้วก็กดไลค์ Facebook Fanpage SnapTech Zone ด้วยนะครับพี่ใหญ่ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ